เป็นแบบนี้ <laughs> ทำไมชุดน้ำฝนเป็นแบบนี้ ขึ้นหรือยังขึ้นหรือยัง ขึ้นของขึ้นหรือยังขึ้นหรือยังน้องฝนไม่ขึ้นอ่ะทำไมเนี่ย ไม่ขึ้นเลยอ่ะ เขาไม่ขึ้นหรือยังนะ <laughs> ไม่รู้เลยเขาไม่ขึ้นแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะคืนนี้มาพูดคุยทาง YouTube เลยนะคะเวลาสองทุ่มเนาะก็สองทุ่มจะกว่าแล้วนะคะปกติคือมาก็คือต้องบอกพี่ๆทุกท่านก่อนใช่ไหมคืนนี้เซอร์ไพรส์มากนะคะเซอร์ไพรส์มากทำอะไรนะฝนสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะสวัสดีเจ้าภาชาเสียชาติไหมคะบอกให้น้องฝนด้วยนะภาชาเสียชาติหรือเปล่านะคะสวัสดีจ้าอาบูดาจ้าแม่ อาบูดาจ้าเลตะเลเลกาโอ้เธอวันเจ็บขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะไหนดูซิใครยังไม่ มาดูน้องฝนไลฟ์สดบ้างเอ่ยคืนนี้สวัสดีค่ะคืนนี้จะมาพูดคุยแบบสดๆนะคะก็ไม่ได้มาไลฟ์สดอาทิตย์ที่แล้วก็จะมาไลฟ์แล้วก็เลื่อนไปอีกนะคะสวัสดีค่ะน้ำฝนสวัสดีค่ะวันนี้คืนนี้จะมาไลฟ์สดนะขายน้ำผึ้งหน่อยนิดนึงนะคะเพราะว่าเอ่อน้องฝนจะมีข่าวดีมาบอกด้วยนะคะมีโปรมีโปรมีโปรน้ำผึ้งนะคะพระชาเสียชาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะที่บ้านร้อนไหมอากาศร้อนมากๆร้อนจนเอากระทะไปทอดไข่ได้แล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องฝนสวัสดีค่ะกินข้าวหรือยังยังไม่ได้กินเลย เอฟ ซี สกลสกอะไรอะไรนะ เอฟ ซี สกลไอสกลนครใช่ไหม เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อมีกลับมามาละไม่สู้ค่ะสวัสดีค่ะน่ารักขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอบูดาจ้าน้องฝนอบูดาจ้าแม่ อะไรนะอบูดาจ้าน้องฝนไอ้ได้สาทาน้ำผึ้งเดือนห้าแล้วขอบคุณค่ะไหนดูซิว่าใครได้กินน้ำผึ้งเดือนห้าของน้องฝนบ้างหรือยังเอ่ย หรือว่ายังไม่ได้กินกันใครที่ยังไม่ได้กินก็ กินได้นะคะ <laughs> สั่งชิมไปได้เนาะคืนนี้คือ มาแบบเซอร์ไพรส์มากเนาะไม่ได้บอกล่วงหน้าไม่ได้แจ้งทางไหนเลยนะคะน้องฝนไม่รู้เป็นยังไงคืนนี้คืออยากมีอารมณ์แบบว่าอยากมาไลฟ์สดพูดคุยกับพี่ๆอย่างนี้เนาะภาษาอีสานกับมา เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวจะมาเป็นทุกภาษาแล้วนะคะ ไป ๆ มา ๆ แชร์ให้แล้วครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลย เป็นยังไงบ้าง อากาศ อากาศแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะ ฝนตกกันหรือเปล่า อากาศดีไหม อากาศดีไหมคะ บนดอยบอกว่าจะบอก น้องฝนจะบอกว่าบนดอยร้อนมาก เนาะ จี จี เอส ซี ร้อยเอ็ดครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องน้ำฝนคนงามสบายดีสบายดีค่ะ ถ้าสาน้ำผึ้งกี่วันได้คะ ไม่เกินสามวันค่ะ ได้ละน้องฝนฝนตกไหมคะ อ่า เมื่อกี้เนี่ยตกแป๊บๆนึงตอนนี้ไม่ตกแล้วค่ะ ฝนหายไปหมดแล้วนะคะ ยำ เอ่อ น้ำผึ้งเนี่ยไม่เกินสามวันได้ละสินค้าค่ะ น้องฝนอ้นเหลือกี่ตัว อ้นเหรอ อ้นก็เหลืออยู่หลายตัวนะคะ ตัวเล็กๆเนี่ยน้องฝนปล่อยขายหมดแล้ว ตอนนี้เหลืออือเหลือตัวตัวใหญ่ๆก็เหลืออยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวค่ะ สวัสดีค่ะ อยากได้น้ำผึ้งครับกรุงเทพ ส่งฟรีทุกจังหวัดค่ะ น้องฝนจะบอกว่าส่งฟรีนะคะ กินข้าวกับอะไรเอ่ยเย็นนี้ ดูซิบ้านไหนได้กินกับข้าวอร่อยอร่อยบ้าง น้ำผึ้งขวดเท่าไหร่คะ น้ำผึ้งขวด สี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีค่ะ มีโปรอะไรคะ ก็คือน้ำผึ้งนะคะที่น้องฝนมาขายคืนนี้ อ่า จะบอกว่าน้องฝนนี่ ถ้าเกิดว่าพี่ ถ้าพี่ๆคนไหนซื้อครบ สี่ เอ่อ สี่ร้อยห้าสิบบาท สิบขวดนะคะ น้องฝนแถมให้ แถมให้ฟรีอีกหนึ่งขวดค่ะ จับโปรนะคะ โปรเนาะ โปรส่งให้ เอ่อ อย่าให้พี่ๆได้ ได้ของแถมด้วยนะคะ ก็คือ สิบ ฟรีหนึ่งนะคะ น้ำผึ้งเต็มๆอย่างเนี้ย น้ำผึ้งแท้สามารถเก็บไว้ได้หลายปี หรือว่าพี่ๆรวมกันแล้วก็ซื้อก็ได้ค่ะ น้ำผึ้งเนี่ยหวานเข้มข้นอร่อยมาก แล้วก็หอมมากๆเลย อันนี้เดือน น้ำผึ้งเดือนห้า น้ำผึ้งยังไม่โดนฝนนะคะ น้องฝนจะบอกว่าเดือนห้ายังไม่โดนฝน น้ำผึ้งเนี่ยอร่อยมาก ถ้าพี่ๆคนไหนที่สนใจ หนึ่งขวด สองขวด สามขวด อย่างนี้ก็สั่งได้นะคะ เพราะว่าทำไมน้องฝนมาขายถือ สิบขวด แถมหนึ่งขวดนะคะ เนื่องจากว่า อ่า น้องฝนจะเอาไปรายได้ที่ขายจากน้ำผึ้งนะคะ บางส่วนน้องฝนก็จะแบ่ง อ่า เป็นค่าเรียนให้กับหลานๆ แล้วก็น้องฝนจะเอาบางส่วนที่ได้จากขายน้ำผึ้งเนี่ย น้องฝนจะเอาไปทำบุญ ไปเลี้ยงกับข้าวเด็กๆที่น้องฝนเคยไปเรียนค่ะ ก็เลยน้องฝนจะโปรให้นะคะ สิบแถมหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะน้องฝนแกหน่อยครับ แกงอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะ พี่เป็นคนไหนที่อยากจะได้นะคะ ก็สั่งได้เลยค่ะ อ่า แล้วเดี๋ยวน้องฝนจะให้ดูเพจนะคะว่าสั่งได้ทางไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่ๆจะเจอเพจปลอมเพจปลอมอะไรของน้องฝนเนาะ เดี๋ยวน้องฝนจะบอกให้ว่าสั่งเพจไหนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พึ่งอะไรนะ เพิ่งมาสวัสดีน้องฝน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่น่ารักทุกคน กินข้าวกับอะไรที่ไหนฝนตกบ้างสบายดีกันนะคะ เอาสิบขวดครับขอบคุณค่ะ ชิมอะไรนะ อะไรนะชิมให้น้ำผึ้งขายดีๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องฝนจะให้ดูเพจนะคะ ถ้าถ้าพี่พี่คนไหนที่เล่นเฟซอยู่นะคะ อ่าตอนนี้ลืมตอนนี้ยังตอนนี้มีแค่น้ำผึ้งค่ะ ก็อย่างอื่นยังไม่ได้เอามาขายนะคะ ตอนนี้อย่างอื่นยังไม่มีเลยเนาะก็ใจเย็นๆนะคะผมเคยสั่ง YouTube ผมเคยสั่งช่อง YouTube ช่องหนึ่งโอนเงินไปแล้วด้วยสองเดือน แล้วยังไม่ได้ยังไม่ได้เหรอคะที่ไหนเอ่ยนะน้ำฝนขอคนช่วย YouTube ก็คนอื่นไม่บอกชื่อเขาได้ของฝนอะจะบอกว่า ถ้าโอนวันเนี้ยน้องฝนส่งให้พรุ่งนี้ส่งทุกวันไม่เกินสามวันได้รับของถ้าจะอย่าช้าสุดก็คือสี่วันนะคะเพราะน้องฝนตามตามของให้ถ้าไม่ได้รับอะอย่างนี้ค่ะเพื่อรู้จักครับทำไมผู้หญิงคนนี้น่ารักขอบคุณค่ะน้องนามูนาราอ่าเข้ากล้องสิเอ่อน้องนามูนารานะคะตอนนี้นางสองคนกำลังทำการบ้านอยู่นะคะไม่อยากรบกวนนางเนาะน้องนาโมก็ปีนี้อยู่มสามแล้วอยากให้เขาตั้งใจเรียนส่วนนาราก็เรียนกศนเด้อไม่ต้องแถมพี่หรอกครับ <laughs> แถมแถมแถมสิบแถมหนึ่งนะคะสิบแถมหนึ่งแล้วก็รายรายรายที่ได้จากอันเนี้ยน้องฝนจะเอาไปทำบุญนะคะจะขายน้ำผึ้งเนาะเนี่ยค่ะเพจเพจพี่ๆคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะทักทางไหนนะคะพี่ๆสามารถทักมาทางเพจเพจนี้ได้เพจ Namfon Khondoi ค่ะคือที่มาแบบไม่ได้นัดนะคะเพจนี้เลยนะคะสั่งได้เนาะถ้าเอ่อพิมพ์ว่า Namfon Khondoi ก็ขึ้นแล้วนะคะน้องฝนจะบอกว่าไม่มีบริการเก็บปลายทางเด้ออ่าภาษาไทยเก่งมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะพูดคุยกันไปยาวๆเนาะคืนนี้เมื่อกี้ไลฟ์สดทำเพจไปแล้วก็มานั่งไลฟ์สดทาง YouTube ต่อนะคะมาแจ้งโปรข่าวดีให้พี่ๆทุกท่านด้วยเพราะว่าไม่ได้มาอันนี้กันนานมากไม่ได้มาไลฟ์สดเนาะมาพูดคุยกันอากาศร้อนไหมคะบนดอยจะบอกว่าร้อนมากๆร้อนมากขนาดน้องฝนไปถ่ายคลิปในป่านะโอ้โหคือหมดแรงเลยอะเดินขึ้นเขาลงห้วยอย่างเนี้ยหมดแรงมากปกติมันไม่ขนาดนี้ไงแดดร้อนมากน้ำฝนขายของเราไม่มีตังค์ทำไม ไม่มีตังค์มานั่งดูน้องฝนขายของก็ได้สวัสดีค่ะขอให้ขายขอให้ขายได้อะไรนะได้เยอะๆใช่ไหมขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะดูอยู่ค่ะจังหวัดตรังครับขอบคุณค่ะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะค่ำคืนนี้บรรยากาศดีๆขวดละเท่าไหร่นะคะขวดละสี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะแต่ถ้าสิบขวดเนี่ยน้องฝนแถมให้อีกหนึ่งขวดค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีช่วงเย็นๆก่อนนอนนะคะก็มาพูดคุยกันเนาะสวัสดีค่ะอะไรนะสวัสดีค่ะไก่เพิ่มขึ้นเยอะไหมคะ <laughs> ไก่อะไรของพี่เนี่ยน้ำฝนดำไปเลยนะใช่พี่กินหมดแล้วสองขวบพ่อไม่ได้กินเลย <laughs> ตามมาจากรายการซุปเปอร์ร้อยขอบคุณมาก เอ้าทำไมค้าง ข้ามไปเลยอ่ะ ทำไมมาค้างอย่างนี้